สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เช้านี้นะคะฝนตกตั้งแต่ตีสี่นะคะ พายุเข้านะคะฝนตกหนักนะคะ เดี๋ยวแม่นาจะพาไปดู แม่บุญเหลือน้องบุญรอดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเราก็จะไป ที่ครัวด้วยนะคะ เตรียมแล้ว ฝนตกหนักมากเลย เดินไป ดูแม่บุญเหลือบุญรอดนะคะ ฮัลโหลเป็นอย่างไรเปียกไหม ก็ไม่เปียกนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมฝนไม่สาดเลย ที่นอนแห้งเปียกก็ตรงที่เขา อ่าฉี่เท่านั้นแหละค่ะ เยี่ยวใส่ที่นอนก็เลยเปียกนะคะแต่ไม่เป็นไรพอตกกลางคืนนะคะพอ เราก็จะเก็บกวาดนะคะที่นอนให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเทแกบนะคะ เขาก็จะได้นอนแห้งๆนะคะส่วนบุญรอดนะ ก็เขาก็มานอนแถวนี้แหละค่ะนี่แถวแห้งๆนี้แหละ โอ้โหหญ้ายังกินไม่หมดเลยนะวันนี้คงจะไม่ได้ออกนะ ฝนตกพายุเข้าแบบนี้คงจะไม่ได้ออก คงจะ ได้ไปหาเกี่ยวหญ้านะคะซึ่งเราก็รู้แล้วนะคะว่าหญ้าสวยนะคะอยู่เลาะริมทางนั่นเองนะคะ โอ้ ดูนะคะดูสายฝนนะคะตก โอ้ตกดีขนาดเลย นี่เม็ดผักนะคะ เม็ดผักที่แม่ดาหว่านนะคะ กำลังงามเลยทีเดียวค่ะ นี่ ส่วนเม็ดหญ้าก็กำลังเขียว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  หว่านปุ๋ยก็หว่านตอนฝนตกนี่แหละค่ะนี่กำลังดีเลย คือฝนตกนะปุ๋ยมันก็จะละลายไป โอ้ยปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะคะน้ำฝนตกลงมาก็จะก็จะไหลไปนู่นล่ะค่ะ ไหลไปสู่แปลงนาข้าวนะคะ ข้าวก็จะงามงาม ทีนี้นะคะต้นมะละกอต้นไม้ต้นฝรั่งนะคะต้นส้มโอต้นอะไรก็จะ ก็จะงามหมดละค่ะ ดูสายฝนนะคะตกอย่างหนักเลย เดี๋ยวไปเทแกบให้บุญเหลือก่อนนะ หนาวไหมบุญเหลือ หนาว ย้ายมา ร้อนไม่ต้องกลัวแม่ คือมันเปียกนะคะ ทางโน้นมันเปียกก็เลยย้ายมาฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้มันไม่เปียก อย่านะอย่านะ ฝั่งทางนี้มันแห้งก็เลยย้ายมาค่ะ ย้ายมา ฝั่งทางโน้นมันเปียกรู้สึกว่าลมมันจะพัดมาทางโน้นเนาะ ก็เลยย้ายมาทางนี้มันแห้งค่ะ แต่นี้แห้ง แห้ง หญ้ากำลังงามเห็นป้าบอกว่าให้หว่านปุ๋ยเนาะ พอดีเลยนะคะฝนลงแบบนี้นะหว่านปุ๋ยได้เลย จ้า ไปแล้วนะหญ้าก็ยังกินไม่หมดนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเกี่ยวให้เยอะนะคะ ย้ายมาแล้วนะคะย้ายมาที่แห้งแล้วไป ที่ครัวกันเถอะค่ะแกบก้อนนี้ค่ะจะตักมาสำรองไว้นะคะเททุกวันนะคะ เปียกเราก็เทใส่ โอ้โหน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี น้ำไหลน้ำไหล นี่ โอ้เปียกซะแล้ว
นะดาด้าไปไหนมา
ไปดูแม่บุญเหลือบุญรอด
โอ้ร่มดาด้าสวยจังเลยคุณผู้ชม
จำได้ไหมที่ที่พากันเก็บมาน่ะ
เอาล่ะ
เออที่เสือบอกว่ามันยังใช้ได้อยู่นะ
อ่า เดี๋ยวพี่เสือต้องเปลี่ยนชุดก่อนจะไปคอกวัวนะครับ พา เอฟ ซี ไปดูคอกวัวหน่อย
เออไปดูเลย มาดูนะคะมาถึงครัวแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ขุดร่องน้ำออกไปแล้วแล้วนะคะ ก็น้ำก็ไม่ไหลเข้าครัวอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราเนี่ย สำเร็จแล้วนะคะงานที่ป้าฝากไว้นะคะว่า ต้องเจาะทางน้ำออกไม่งั้นมันก็จะไหลเข้าครัว เวลาฝนตกนะคะมาก็น้ำก็จะไหลเข้าครัวเนาะ ตอนนี้น้ำมีทางเดินแล้วนะคะนู้นไหลไปสู่คลองแล้วค่ะ นี่เห็นไหมน้ำไหลไปสู่คลองแล้วไม่ไหลเข้าครัวแล้วนะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้อีกแล้วนะคะทางหนึ่งเนาะ แม่ดาก็จะตั้งหม้อข้าวก่อนนะคะ ค่อยเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ ออมออมเขียด แม่ดาก็แช่ข้าวไว้นะคะเอามานึ่งรวมกัน ตามมาข้าวเสร็จแล้วก็จะปิดกวาดสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ฝนเริ่มซาแล้วค่ะ ฝนเริ่มซาฝากชมคลิปย้อนหลังให้สักห้านาทีด้วยนะคะ นี่นะคะ ตู้แช่ของคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะ เมื่อวานนี้ก็เปิดใช้วันแรกนะคะ ตั้งแต่ เสี่ยบอยเอามาส่งนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรแช่เนาะก็เลยยังไม่ได้ใช้งานนะคะ แล้วก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ปลาแห้งนะคะปลาหมึกแห้ง หรือว่ากุ้งแห้งนะคะ ก็เลยมีของแช่ก็เลยเปิดแช่เลยนะคะ เต็มตู้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเด้อนะคะ ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี ทั้งคุณแม่เพชรสมรชัยพรแล้วก็คุณ จำไม่ได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน สวัสดีค่ะ